สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนจาก Vnix Group นะคะ บัตรผ่านระยะไกลมีสเปคอะไรบ้าง รวมถึงจุดเด่นจุดด้อยด้วยนะคะ ชมคลิปนี้พร้อมกับน้องฝนเลยค่ะ บัตรผ่านระยะไกลรุ่น CMLQ863 คลื่นความถี่ 433 เมกะเฮิรตซ์ ระยะการส่งสัญญาณนะคะอยู่ที่ 20 เมตรค่ะ ตัวบัตรมีความแข็งแรงทนทาน สามารถวางบัตรไว้ที่คอนโซลหน้ารถได้ค่ะ หรือติดบริเวณที่บังแดดรถยนต์ก็ได้นะคะระบบไม้กั้นรถยนต์ใช้ในการอ่านบัตร หรือสติกเกอร์ที่ติดไว้หน้ารถนะคะ ต้องจอดรถเพื่อสแกนบัตรในระยะใกล้ๆค่ะ แบบเดียวกับระบบ Easy Pass เลยนะคะ สามารถประยุกต์ใช้งานตามความเหมาะสมแต่ละพื้นที่ค่ะ พบได้ทั่วไปตามทางเข้าออกของห้างสรรพสินค้าหรืออาคารสำนักงานนะคะ จุดเด่นไม้กั้นรถยนต์นะคะสำหรับอ่านบัตรระยะไกล อ่านบัตรได้ไกล 20 เมตร สามารถปรับระดับอ่านบัตรได้ค่ะ ใช้งานแบบติดตั้งไว้ในรถค่ะ หรือใช้วิธียกบัตรให้ระบบอ่านบัตรได้นะคะ โดยไม่ต้องจอดรถเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ใช้สัญญาณบลูทูธนะคะ 433 เมกะเฮิรตซ์บุคคลนะคะ สามารถควบคุมบัตรผ่านได้ เงื่อนไขก็คือการจ่ายบัตรค่าส่วนกลางค่ะ สามารถกำหนดวันเริ่มต้นหรือสิ้นสุดได้เลยนะคะ สามารถดูประวัติย้อนหลังการเข้าออกของลูกบ้านได้อย่างละเอียดเลยนะคะ จุดด้อยของไม้กั้นรถยนต์นะคะสำหรับอ่านบัตรระยะไกล มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็คือถ่าน ถ้าใช้ถ่านที่มีคุณภาพหรือใช้ถ่านที่เพิ่งผลิตนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นานขึ้น โดยปกตินะคะถ่านจะมีคุณภาพอายุการใช้งาน 2 ปีค่ะ และถ่านติดบัตรนะคะ สามารถใช้งานได้ 1-3 เดือนค่ะ บัตรผ่านไม้กั้นรถยนต์มี 2 หน้าค่ะ มีด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ สามารถส่งบัตรผ่านได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะคะ กรณีหันหลังบัตรนะคะ ระบบจะไม่สามารถอ่านบัตรได้ค่ะ สังเกตด้านหน้าบัตรนะคะ จะมีรูกลมๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องฝนจาก Vnix Group ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย